พุทธศาสนานี่เป็น ศาสนาก็คือคำสั่งคำสอนนั่นแหละ พุทธะหมายถึงว่าเป็นผู้รู้รู้ถึง สภาวะความเป็นจริง สอนไปตามหลักความจริง อันนี้เขาเรียกว่าพุทธศาสนา แต่ว่าศาสนาเรื่องโลกที่เขาถือกันก็หลายศาสนา อิสลามของจื่อมหามาคริสต์ของคริสเตียนยังหลายอย่างในทั่วโลก แต่เฮานี่เรียกว่าพุทธศาสนา เป็นคำสอนที่เต็มไปเพื่อความรู้จริง รู้จริงแล้วว่าให้รู้ยิ่งแล้วก็เห็นจริง รู้ในเรื่องใดเราว่านี่ว่าย่อๆรอบรู้ในเรื่องความเป็นมาในชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ทุกประเภทบรรดาที่มีจิตวิญญาณ แต่เรื่องนี้เฮาก็ว่าเฮารู้ รู้อยู่ในส่วนรูปพรรณสันฐานร่างกาย แต่ในด้านจิตวิญญาณ ว่ามีความเป็นมาในรูปใดวิธีใด บางที่ก็อาจจะยินแต่ข่าวแต่เราก็รู้อยู่แต่บ่ทันเห็น ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติเพื่ออยากให้รู้แล้วก็อยากให้เห็นด้วย ในตัวเฮาเนี่ยก็มีจิตวิญญาณชนิดหนึ่งมาสิงอยู่ในร่างก่อน ร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้า อันนี้มีจิตวิญญาณมาสิงอยู่นี่ ขันธ์มันจะเรียกว่าคณิกะ นี่มันลงนิดเดียว นิดเดียวเราก็ถอนขึ้นมา ลงแค่เดียวถอนขึ้นมา แต่ว่าเขาไม่ได้ท้อถอยก็ใช้ลักษณะอันเก่าน่ะคือตั้งสติจดจ่อเข้าใกล้ชิดอยู่ตลอด ไม่ได้ส่งไปตามอารมณ์ของมัน ไม่ได้ส่งไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะพยายามกำหนดรู้อยู่ในจิตใจ อยู่ในสิ่งที่เขากำหนดให้ นักข่าวมันก็คอยหดตัวกันมาเรื่อยๆแต่ก่อนมันมีแต่ไปแสงของความรู้ก่อน แต่มันเป็นของละเอียดกันถ้าว่าสังเกตครับก็บ่เห็น จนกว่าจะมาอยู่ในเขาในภพขันขันที่สองที่เรียกว่า อุปาจาระ คนนี้ก็พาที่รวมตึก แล้วก็ถอนออกรู้แต่ว่ารู้ทั้งนอกมันรู้ไปตามลักษณะ ของจิตที่แบบ รู้ไปตามจริตนิสัยของแต่ละคน อาจจะ หอเหินเดินอากาศไปก็ได้อาจจะ เป็นคนล้มคนตายก็ได้อาจจะ มีแสงสว่างไสว ไปเทวโลกพรหมโลกไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ตามเรื่องมันนี่นิมิตนี่ ครับจิตใจอยู่ในขัน ในขันนี้ก็จะว่า แต่แล้วเฮาก็พยายามเร่งอันเข้าเนี่ย แรงสติก็ใกล้ชิดแนบสนิทได้ทะเลยิ่งดีตลอดวันเวลาบ่ให้ห่าง นักเขามันก็ ล่องถึงขันใหญ่มันเรียกว่าอุปปนาคือในฐานของความสงบของจิต ถ้าหากเฮาล่องถึงฐานขันนี้แล้ว มาในสิมาพิจารณาถึงเรื่องของจิต เรื่องของความเป็นมาของเขา ว่ามาจากไหนตอนนี้ พอเขาถึงขันความสงบพับ หมดแล้วมันมีแต่ธรรมชาติของวิญญาณ เขาสู้โลกวิญญาณไปเลย แต่หากมาพิจารณา วิญญาณความอยู่ในระยะนั้น มันอยู่จังไงความรู้สึกคิดนึกเป็นรูปเลย ร่างกายก็บ่มีโลกก็บ่มีอะไรเสียงยังดังหมดแล้ว เป็นเป็นพระพิทวารทั้งเก้า ความรู้ที่ส่งออกไปทางตาก็หดเข้าไปในใจความรู้ส่งออกไปทางเสียงก็หดเข้าไปในใจ ทั้งทั้งรสทั้งกลิ่นตลอดทั้งสัมผัสทั้งนอกหดไปรวมอยู่ในจุดเดียวกัน ตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้รับรู้ทั้งนั้น นี่เขาเรียกว่าพระพิทวาร เขาจะมาเห็นถูกว่าพระพิทวารทั้งเก้า นี่เฮาเขาด้วยสมาธินี่ก็เป็นพิทวาร พอเขาไปรู้ถึงขั้นนี้แล้ว ก็ต้องมองเห็นโลกข้างหน้าโลกอย่างนั้นโลกวิญญาณ ถือหูจักมีความรู้ควบคุมเยซูเลยครับ ว่าพวกมองเห็นแล้วพวกเล็กสิไปตกนรก มีมุมไหนแค่ไหนไปหน่อยไปหลายไปไหนผู้เล็กสิไปสวรรค์เท่าไหร่ ผู้เล็กสั่งบาปสั่งกรรมมีมุมไหนแค่ไหนสั่งบุญสั่งกุศลมีมุมไหนแค่ไหน เห็นปราสาทวิมาน ผู้ที่นี่ได้สั่งความงามงามความดีไว้ เรารู้เห็นว่าสั่งบุญสั่งกุศลเสียสละ ทำบุญสมทานแบบนั้นวิธีนี้หรือนั่งสมาธิตกในขณะนั้นนี้ ก็มีปราสาทวิมานมีความสุขอยู่ในชากามาพระจันทร์สวรรค์ ตลอดจนถึงพรหมโลก มามองลงด้านทางกรรม ผู้ที่ตกนรกก็มีกี่ นรกก็ว่าหน่อยโดยทนทุกข์ทรมานอยู่ในอาณาประกัน แต่พอจะว่ามองเห็นเลยว่าเขาได้สั่งบาปสั่งกรรมกรรมมาไหนก็เห็นว่ามองเห็นได้ชัด แต่หากคิดใจเขาไปมองเห็นอยู่สัก ไอ้ละสิว่าอยากดีว่าอยากว่าอยากไปสู้ความถูกผู้รับประกันความถูก มันตกนรกมกใหม่หันก็มองเห็นแล้วก็สละเสขยะแขยงแล้วคนลุกคนท้อง เราไม่ก็อยากไปอยู่บนสนุกสบาย นี่ก่อนที่มาเกิดถ้ามองเห็นได้ชัดทุกลูกทุกชีวิต แต่นั้นผู้ที่มาเกิดต้องต้องการ ว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์พ่อจะมาเกิดนี่โอ้ยวิ่งเพ่นหาวันที่เกิด มีบุญวาสนาเพราะจะเกิดเป็นคนเลย ก็มองเห็นเหตุการณ์ข้างนอก แล้วมันเหตุมันทำสิไปทำอยู่บ้านเฮาเห็นมันไม่ได้เนี่ย ผู้ตกนรกก็เห็นผู้ขึ้นสวรรค์ก็เห็น ที่ไปสร้างอยู่หันต้องมาสั่งอยู่ในมนุษย์โลก อันนี้เป็นโรงงาน พิษมนุษย์ พิษมนุษย์เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็นโรงงานสร้าง สร้างคิดจิตใจเลย มันสิไปเห็นนั่นมันเป็นมันไปรับผลมัน สิไปอยู่สวรรค์ไปพรหมโลกไปอยู่นิพพานมันมันไปรับผล สิไปตก อเวจีมหานรก ก็เป็นผลมันแต่มันสร้างมันอยู่กับมนุษย์โลก มันต้องมีร่างกายมีธาตุที่ขันธ์ห้าก่อน สร้างท่านสร้างบาปสร้างบุญบ่ได้ ต้องมีมาสร้างอยู่ในมนุษย์โลกหมดไปสร้างมนุษย์บ่ได้หรอก อันนี้เป็นโรงงานพิษในตัวหมดทั้งมนุษย์โลกธาตุ แต่การนี้คิดใจห้ามองเห็นสิ่งต่างๆเราน่ะ ผู้ใดก็ต้องการอยากสร้างคุณงามความดีเท่านั้นเพราะต้องการความสุขกันด้วย มันทุกข์ก็เห็นอยู่แล้วทำเห็นชัดลงถึงขนาดนั้นแล้ว ไอ้ที่จะไปสร้างความสุข เจ้าของของผู้ใดก็ไม่อยากสุขเจ้าของ ฉะนั้นก็หาวันเกิดจนที่ลมที่ตายหายากกว่าหาคนหาเงินในโลกปัจจุบัน ผู้ที่ได้มีชีวิตนิสัยวาสนาบารมีพอที่ ไปซับได้ส่วนกันสมดุลกันมันหายากเลย ก็จะเข้าย่องที่เราคันว่าเข้าว่าเกิดทั้งนั้นจะไปเกิดนั่น เศรษฐีมหาบดีหรือเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วไปใกล้คนจะบ่ได้ <coughs> มันนี่อยู่ทุกเมื่อก็พอจะไปใกล้ญาติไปเข้าไปใกล้ก็บ่อีกบ่ได้ก็เสียวนั่นเป็นว่าจังไง เมื่อวานตั้งแต่ในจริยากิจวิญญาณคือวาสนาพอถึงกับ ฉะนั้นผู้ใดก็หาหนทางจนพอได้มาเกิดได้จำนวนของเขา เราก็จิตเจตนาดั้งเดิมที่สุดว่าที่มาสั่งปฏิมาสั่งความดี เพื่ออยากหาความสุขในชีวิตของตน แต่เมื่อมาเข้าปฏิสนธิแล้ว มีภาระเกี่ยวกับ สั่งธาตุสั่งขันธ์กันอยู่ แต่ก็ยังบ่ลืมเลย วิธีไหนก็มาเกี่ยว แต่สภาพไปตามเรื่องของเขาแล้วบัด ไปอยู่ในศาสนาและก็ตามไปอยู่ในชาติและศาสนาก็ตาม จะไปหลงอยู่ในที่ที่นี่ที่การนั้นหลงอยู่ในภพนั้นภพนี้ หลงอยู่ในภพนั้นหลงอยู่ในภพนั้น ก็เลยมองข้างหลังไม่เห็นแล้วคนเรา นี่ทุกชีวิตจะต้องผ่านมาขั้นนี้ แต่นี่คนต้องเข้าสู่ปฏิสนธิลงนี่ยังหัวใจ ว่าจิตใจเฮาลงสู่สู่ความสงบทันทีเลยเขาเบิ่งเราห้าเวลา เขาไปอยู่ในท้องแม่มันเป็นยังไงทุกระยะอ่านได้ทุกระยะเลยเลยควบรู้สึกคิดเลย จนขวดที่ออกมาจนเข้าได้จนผู้ที่ เขาขึ้นฐานความสงบเลย ตอนนี้มันก็เกิดความสงบสังเวชเลยมองเห็นหลายๆโลกเลย เมื่อ ก็ออกมาเป็นผู้เป็นคนแล้วตั้งแต่ตระกูลตระกูลพี่นั่นก็ฝึกฝึกสอนไปได้รู้แล้วก็ไปตามเรื่องเลย ตกอยู่ในพวกโจรพวกมารก็ไปตามพวกโจรพวกมารอยู่ในพวกเหล้าพวกยาก็นำกันไปแหละ ตกอยู่ใน ธรรมที่มีศรัทธามีศีลธรรมได้ประพฤติปฏิบัติได้กันแนะนำไปเป็นศีลเป็นธรรม แต่แล้วบุญกรรมเฮาอาจจะบ่สมบูรณ์แบบเอาแต่ก่อนก็ได้ บางคนจะมาเกิดหลายแต่ก็ผุนมาเกิด เกิดพบมาร่างกายบ่สมประกอบก็มีหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดที่ถูกทุกทั้งตายมาแต่ในขั้นออกมาได้ตายก็ไม่รู้อยาก ได้เกิดก็เอาเลยเพราะมันอยากเกิดมันไม่ได้เกิดได้เกิด ก็เลยก็จะเป็นมนุษย์ แต่ถ้าสมบูรณ์แบบมาจากโมเฮาเนี่ยก็เรียกว่าวาสนาพอสมควรแหละ แต่แรกก็จะอาจจะขาดตกบกพร่องก็อยู่ในดวงในด้านภายใน เกี่ยวกับปัญญาความเฉลียวฉลาดความโง่ของเขา อันนี้อาจจะผิดกัน แต่แล้วออกมาแล้วก็หลงไปละลงไปตามของโลก บางคนก็ทำไปหลานทำอย่าง ยังสิมีปัญหากับโลกอยู่ปัจจุบัน เดี๋ยวฆ่าเขาเดี๋ยวทำลายเขาแย่งทิ้งกันแย่งกันอยู่แย่งกันกินแย่งน้ำปากน้ำท้อง ไม่ว่าจะบุญไม่ว่าจะบาปไม่ว่ายังว่าจะได้เป็นเรา เปลี่ยนรถแย่งสักกันหน่อยอันพันยัง มีของมึนของเมากับลำมันต้องประโยชน์อะไรเมื่อจะกันไหนกันเลย เจตนาเดิมซึ่งตั้งไว้จะเราหายเงียบมองไม่เห็น นั่นก็ว่าตายแบบแล้วตอนนั้นว่าเป็นยังไง หลงหน้าหลงหลังกันอยู่เสร็จว่าว่าไพ่ที่ ไอ้เห็นศาสนาเรื่องแบบที่มีเงินมีทองมีปัจจัยอะไรก็รวยไปต้องเขา นี่เป็นยังสัตว์คนเฮา ถ้าผู้ไปเห็นอย่างที่ว่ามาแล้วนี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตายเป็นตายยังก็ยังทุ่มเทกำลังอยู่ในต้องในการปฏิบัติยึดพระพุทธธรรมประสงค์เป็น สรณะตายก็ตายยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง นี่ถ้าไปเห็นไม่ได้มันต้องเป็นรูปนั่นนี่ นี่มูเข้ามากับเสือแน่ว่าเสือแน่แต่ในพอมองวันเห็น เห็นชัดขึ้นมาได้คิดใจแล้วใครจะไปเชื่อผู้ใดนะ ยังพระอินทร์มาบอกก็บ่ย่อมเลย พระอินทร์เขียวๆลงมาเกือบละ เห็นว่ายังเป็นยกตำนานเลย ยังพระสุภพุทธานี่ตระกูลของพระพุทธองค์ แต่ว่าเป็นขี้ทูก มันก็ยันมูรังเกียจเดียดฉันก็เลยเอาไป ขอไปอยู่ปลายหน้าไปปลูกกระท่อมอยู่ตรงหน้า อาศัยลูกหลานเราขอไปท่องหนก แล้วก็นี่พระอินทร์เลยมาทดลองมึง แต่ก่อนที่ทดลองเพิ่นก็เลยมาฟังเทศน์พระพุทธองค์เลยสมเด็จโสตะมีดวงตาเห็นธรรมในโสดา มาทดลองมึงสุปพุทธะว่านะว่าจะมี ศรัทธากล้าหาญเด็ดเดี่ยวยึดพระพุทธธรรมประสงค์เป็นสรณะที่แท้จริงหรือบ่ แต่ได้ทำทาเป็นพราหมณ์ไปแปลงเพศเป็นพราหมณ์ไปถามโอ้ย เป็นยังไงจะมาให้อยู่หัวหายไปหน้าสิ จะมาปฏิบัติอยู่เมืองคนนั้นมันเป็นยังเป็นโรคอะไรวะ โอ้ยโรคเป็นโรคอะไรอันนี้ตามเรื่องบอกโดยควบอีก อยากหายว่าอะไรโอ้ยนี่ยาอยู่ แต่พออยู่บนนั้นว่าเลยมันมักยุ่งที่ ว่ามักแล้วกันจะดีพวกนี้ก็จะดีร่วมกันมันแต่นี่ว่าเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองอยากให้เป็นเศรษฐีก็เลย บอกไว้เลยเลย สิอยู่มักบ้านในบ้านน้อยก็ได้ก็เฮ็ดให้ได้หมด โรคนี่เฮ็ดให้หายก็ได้เขาจะได้ว่าลูกเต้าเขา ลูกเมียอย่างต่างๆที่อะไรโอ้ยเฮ็ดให้ได้หมด แต่คนขอเรื่องนึง ข้ามบ่ แต่ว่าให้ฟังความเฮาเด้อล่ะท่าน ตอนที่อยากได้แล้วมันเฮาสิหามาให้ ฟังฟังอยู่ว่า บ่ให้อะไรถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์เทื่อ สิเฮ็ดให้ได้ เพราะวางตกตะลึงเลย อ้าวท่านนั้นไผว่าซั่น เราก็เป็นพระอินทร์นั่นแหละว่า สิทธิประสาทได้หมดทุกอย่าง เฮ้ยพระอินทร์กับพระอินทร์อัตภานแล้วบ่เฮ็ดนำหรอกว่า บ่ยอมเนี่ยศรัทธายึดมั่นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ถึงขนาดนั้น มอบกายถวายชีวิตเลยเอาสมบัติของโลกนี้มาเท่าไรเท่าไรบ่ได้ยินดีนั่น พอคนเห็นความจริงความจริงมาแล้ว มีแต่ว่าศรัทธาอย่างเต็มที่ แต่ว่าพวกเขาบ่ทันเห็นจังไรก็หลงหน้าหลงหลังเลย ผู้เรียนหนึ่งก็สิกล้าหาญเด็ดเดียวเนี่ยก็สิมีสิ ก็สิบ่หลงกล้าขึ้นได้ อันนี้พวกนักปฏิบัติธรรมโดยมากหมู่คณะเฮาแยกย้ายกันไปอยู่ในสถานที่ต่างๆแต่อยากให้ไปฝึกหัดอบรมหมู่และเฮาฝึกหัดอบรม ถามว่าได้หลายก็ให้มันได้ทำบุญทุกท่านจัดเป็นเสนาสนะไว้ เพื่อบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ในระดับขั้นอามิส แต่อยากได้ขั้นสูงก็ต้องเล็งพระพุทธปฏิบัติให้รู้อย่างว่า ผู้ใดก็มีเจตนาอยากดีหมดอย่าง แต่สำคัญว่าบ่ทันเฮ็ดเอาดีเลยเฮ็ดเฮ็ดอยู่มันบ่ทันสมเหตุสมผลบ่สมดุลกัน แต่วินิสัยผู้ใดหน่อยผู้ใดหลายผู้ใดหยาบผู้ใดพอปานกลางผู้ใดละเอียด เขาทดลองเนี่ยคำนึงว่าถูก ถ้าวันลงมือประพฤติปฏิบัติกันทั้งอีหลายจุด เรื่องธรรมะของพระพุทธองค์นี่มันเป็นของ ยืนหยัดต่อสู้อยู่กับโลกตลอดกาลถึงแม้ว่าชาวโลกที่มีวิชาการ ไม่ไม่ค้นคว้าไปถึงนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรในก็ตาม บ่มีล้าสมัยเป็นบ่มีการเปลี่ยนแปลง ยืนหยัดต่อสู้อยู่ตลอด ทนต่อการพิสูจน์ พอมาถึงคนล่องไปถึงความจริงหรือว่ามันสักแต่ว่าว่า ไว้เพราะเป็นพิธี เพราะว่าไว้เพื่อเป็นการหลอกลวงคนโง่ มันของความจริงนะกับด้วยความจริงไปก็บ่เป็นความจริง ถ้าบ่ถึงก็เรียกว่าบ่จริงนี่มันถึงความจริงแหละว่าที่มาเปลี่ยนแปลงเลย ถ้าได้ครับถ้าได้กันยืนยัดต่อสู้อยู่กับโลกตลอดกาล นี่เป็นจังว่าพุทธศาสนาคำสอนที่เต็มไปด้วยความจริง แต่ใครที่เชื่อว่าเชื่อก็คงไม่ได้บังคับ แต่จนไปถึงหน้าไปประพฤติปฏิบัติให้เฮาพิจารณาเบิ่งดู แต่ต้องให้เห็นน้ำเนื้อสักไม่ว่ารู้ซื่อๆมันรู้แล้วมันก็หลงคือกันนะรู้หลง ที่เฮียนไปจบพระไตรปิฎกก็หลงคือกัน พอบ่เห็นไม่ใช่เห็นแล้วแล้วท่านรู้ไปพร้อมเออแนวนั้นบ่มีหลงเลย มันเห็นชัดนั้นบ่รู้ทางนอกแต่ว่าเห็นแล้ว ได้ดูดเรื่องรับธรรมะได้สัมผัสกับจิตใจแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงความคิดก็เห็นไปไหมมัดนี่อย่าง อันนี้ท่านไม่จำเป็นมีศรัทธากล้าหาญเด็ดเดี่ยวในการประพฤติปฏิบัติทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของหมู่ของคณะ เพื่อประโยชน์ของพระศาสนา สาธุก็เป็นห่วงเรื่องของโลกเพราะว่านี่ก็หลงไปตามอารมณ์มัน นี่ต้องการอยากให้หมู่เฮาพิจารณาเลยครับ ถ้าผู้ใดเห็นว่าไรมันอาศัยว่ามัน มีหลายเรื่องหลายเล่าแล้วก็ไปก็ว่าเป็นอย่างแต่แล้วหนีจากความจริงไปบ่ได้ ทุกชีวิตมีความมุ่งไปสู่ความบริสุทธิ์หมด แต่มันเห็นบ่ได้ก็ถอยทั้งไง ไปแล้วก็ถึงว่าขึ้นไปเห็นมันโตนี่เดียว ถ้าผู้ใดตัดสินใจว่าจะเอาให้มันได้เต็มที่ในชาตินี้แหละว่าบางชาติไม่ละวัน ก็ได้คือกันถ้าชาติไม่ละอาจจะไปสั่งบาปความหลายตกจากมนุษย์ไป หาโอกาสที่มาเป็นมนุษย์หลายกับหลายกัน มันจะเสียเวลาไปอีก เห็นบ่ยังพูดผีปีศาจ พวกสิงสาราสัตว์ทั่วไป สมัยพระพุทธองค์ลง แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ในเข้า ลงมา จากดาวดึงส์ บันบันดาลให้ทุกสิ่ง เมื่อว่ามนุษย์และสัตว์ ผู้คนสัตว์นรกยังเว้านำกันได้เห็นกันได้มัก สัพพนรังสีหกประการแพ้ซ่านไปทุกทิศด้วยหนยังถึงขอบเขาจักรวาล มดดำมดแดงพูดกันได้มัดเป็นภาษา นำกันเลย มดดำมดแดงปรารถนาเป็นพุทธภูมิเห็นอำนาจของพระพุทธเจ้า คันเห็นแล้วมันอยากเป็นว่าซั่น จะดีว่าซั่น คันว่าเห็นมันก็มืดเพราะมันกันมืดแปดด้าน คนก็พอที่เอาร่างกายมาเป็นร่างกายมนุษย์โดยสมบูรณ์เท่านั้นก็ทั้งอย่าง โรคภัยไข้เจ็บก็น่านับประกัน ร่างกายก็บ่สมประกอบเอาสังคมหมู่ก็บ่ได้นักต่อปัญญาก็ เป็นคนกำปั้นโตโตเป็นคน ปัญญาอ่อนไปอย่างเงี้ยนั่นก็บ่ได้เอียอารักษาตัวเองบ่ได้หลายเท่าไหร่ ใครที่อยากเป็นนะสมมติมันเฮาสร้างกรรม กรรมของเฮาที่เป็นผู้ มาสนองตอบ แก่ตัวเฮาถ้าเฮาบ่เห็นมันสิมาได้ว่าของมันไม่เพื่อมาใส่ใส่บาปใส่กรรม ตัวเฮาเองน่ะเป็นผู้สร้างไผละ ไผละผู้สร้างจิตใจเฮานี่แหละซึ่งเฮาบ่รู้เขา สิตำหนิที่โทษคนอื่นบ่ได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ควรสิพิจารณาแต่สิรู้จักสายของกันมา ในชีวิตของเฮา ถ้ามารู้เห็นจังซี่สิลงมือประพฤติปฏิบัติก็ได้คือกัน ตั้งพุทธการเป็นพวกเศรษฐีข้าบดีก็มาพวกกษัตริย์ท่านสร้างก็มา ถ้าเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่บ่มีผู้ที่ไปเป็นข้อง บ่อยากไปเป็นพญาจักรพรรดิธิราชบ่อยากอยากบ่อยากเป็นไปเป็นกษัตริย์ข้องบ้านนั้นเมืองนี้อีกหรอก อันนั้นก็เฮ็ดตามประเพณีโลก เว้ยเอาไปนั่นไหนเพียโลกมันก็ยุ่งสิ อันนี้มันเป็นของรู้เฉพาะในใจในจิตใจของไหนของมัน เพิ่นสอนจิตใจโดยเฉพาะในธรรมะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ให้เข้าใจอย่างนั้น ให้พวกเฮาพิจารณาครับมันเฮ็ดเพราะเป็นพิธี เพราะเฮ็ดเพราะหล่อ อยู่หลอกกิน ของชาวโลกหรือว่ามันเขาโลดหลอกกินเขากินเพื่อเลี้ยงชีวิตไปเป็นน้ำมันเพื่อได้สร้างความดี เพื่อแก้จิตใจนี่ฮะมันมีความเห็นถูกมันมีความเห็นผิดเยอะ ถ้าว่าจับให้มันมาอยู่ในความสงบก็สอนมันมาเลย มามันเห็นความจริงแล้วมันบาดสอนง่ายกัน อันนี้แหละ เป็นหน้าที่ของเขาแต่ละคนจะเป็นผู้รับผิดชอบตัวเอง ถ้าบ่มาเห็นอยู่ในมนุษย์เนี่ยโอ้ยมันเห็น โรงงาน โรงงานผิดจิตใจผิดคนเนี่ยเป็นเทวดาเป็นดีเป็นพรหมเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่นี่หมด ถ้าคนที่เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ท่านดาวดึงส์คนลอยลงมา อุบัติประสูติอยู่ในเมื่ออยู่ในโลกโลกของตู เพราะวันนี้มันมัน มันบ่เห็นบ่ทำ เขาเรียกว่าคิโสมนุสปฏิลาโภ ผู้ใดเอาอัตภาพร่างกายมาเป็นมนุษย์ได้แล้วโอ้ยเป็นผู้มีโชคมีลาภมาก นะเพราะสถานย่านกลางของการที่ไปที่มาอยู่ในโลกมนุษย์นี่ ที่สร้างเอาคนงามความดีเป็นทางหลายร้อยแห่ง ที่ไปมนุษย์ก็ได้เทวโลกก็ได้พรหมโลกก็ได้ไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพระนิพพานก็ได้ มาต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนเรียนจบชั้นมนุษย์ได้แล้ว นี่แหละมันไปอยู่นี่กันไปอยู่เป็น ยักษ์เป็นม่านเป็นอินเป็นพรหมก็ได้ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากันทั้งนั้นมั้ง ก็จะไปนิพพาน อันนี้เป็นเรื่องว่าสถานย่านกลาง ม้วนที่ผีคนเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมาย แต่ว่ามา เวลามาเป็นคนแล้วคนเป็นเห่อเหิมเลยที่ไปหาเหตุของที่ว่ามีสาระประโยชน์เรื่องของโลกวุ่นวายอยู่ มันไปคนละสายที่เรื่องปฏิบัติทางโลกกับปฏิบัติทางธรรม นี่เขามาเอาคิดใจของเขาจะไปมีระเบียบประเภทนี้ต่างๆ ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าเบื้องทางนอกเขาไม่อยากหรอกเราเห็นทางในกัน ก็คืออยู่เพื่อนกับเขา แต่เรื่องความคิดมันหาบ่คือกันกับเขา นี่มันเราตามเรื่องที่ความเป็นมาอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นว่าละเอียดก็นี่นี่ว่าย่อๆให้ฟังหน่อยสิ เรื่องวิถีชีวิตความเป็นมาของ ของเพิ่น ถ้าสิมองไปย้อนหลังไปจะเคยสัตว์เลยพบไปจะเคยสัตว์ เห็นว่ามีความเป็นมาจังไง คนก็เลยเห็นความเป็นมาเจ้าของ เห็นความเป็นอยู่ตัวเองและเห็นความเป็นไปทางไหน เห็นในสามการนี่ก็เรียกว่าทะลุผู้พงแหละ มองตลอดแหละบ่ได้มาบ่ได้หลงในโลกกัน แจ้งสว่างเลยครับยังพลหลวงปู่ใหญ่ผู้หมายว่าอาโลโกหรือโลกสว่างเลย โลกโลกกันนี่แปลว่ามืดอาโลโกก็โลกสว่างเลย แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันถึงก็ถอยหน้าถอยหลังอยู่ซั่น คือหาแต่แนวสิมาใส่ปากใส่ท้องนั่นแหละหลาย อันนี้คันมีผู้เป็นไปแล้วเพิ่นเว้าแต่เรื่องธรรมะการปฏิบัติเท่านั้น ถ้าความรู้ความเห็นก็เปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนี่ผู้อย่างนึงก็บ่ยังหน้าจะหลังรับได้เรื่องข้างนอกคุกคิกก็แค่ก็ยืนเรื่องของอารมณ์ว่าบ่นี่มันมันจิตใจอยู่ข้างนอก แล้วเหเร่ร่อนอยู่ทางนี้เขาทางในบ่จักในจักนอก แต่แรกคนเขาในอยู่บ่เข้าใจแต่บ่มีสติอย่างเดียว เวลานอนหลับมันเขาอยู่เขาภวังค์เขามันก็หนีออกไปข้างนั้น บางที่เขาอยู่หันเขาก็มองมือนอนหลับมันมีสติ มันเขาอยู่ทั้งมือหั่นน่ะแต่เฮาหังว่ามีสติติดตามมันลงไป นี่มันจึงเน้นหนักสอนจะให้ได้มองนี่ มีการอดหลับอดนอนมีการนั่งสมาธิทนทุกข์ทรมาน ทุกขเวทนาทะเลก็สู่อยู่ท่านอยากหูจักสติกับจิตมันพาลงไปในภวังค์ ตอนนี้นึกนี่เลยบัดดอกมันเสียกันน้อยๆนึงมันแห่งเฮ็ดยากแบบนี้ อันผู้มันมันบ่ยากเดี๋ยว ผู้ขยันผู้มีศรัทธา โอ้ยศรัทธาก็เอากันอยู่สัตว์ตีจน หัวหงอกหัวหลังทุกงอนก็สักโลกนั่นแหละ มันหลักการมันย่อๆนี่แต่ว่ามันเฮ็ดยากซื่อๆต้องแก้อันเข้าให้สัมบาปสร้างกรรมมาหลายก็ค่อยลดค่อยละค่อยแก้ค่อยไขมาก็มันสิเบาบางเพราะที่ใดมารวบตัวอยู่นี่เลยมันก็โอ้ย มันมันเป็นของเบากว่านี้แหละถ้าผู้บางมาแต่ก่อนนั่นนะใครแน่ นี่ละแนะนำมาเพราะเป็นแนวทางสำหรับการประชุมมือ ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงน้อมนำไปควบคิดพิจารณา เมื่อฝากเห็นว่าพ่อเป็นแนวทางในการที่จะไปฝึกหัดอบรมฝึกฝนตรง ร่างกายสมาธิซึ่งจิตใจให้เป็นไปเพื่อความสงบระงับ ขอให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเอาต่อไปนั้นมีความสุขความเจริญนะละกัน